ผมจันเล็กครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่สวนศรีประเสริฐ เอ่ออำเภอโป่งน้ำร้อนนะครับ ถ้าดูจากสภาพของต้นเมื่อปีที่แล้วต้นนี้ ยอดด้วนไปแล้ว นะครับ ก็เหลืออยู่แค่กิ่งเดียว ปีนี้ ตั้งแต่เราแก้ไปมันก็ฟื้น กิ่งพวกนี้ก็สามารถให้ดอก ให้ดอกได้ทุกต้นทั้งหมดเลย นะฮะจากต้นที่ดูแล้วไม่น่าจะ รอด กิ่งที่เหลือก็ ให้ดอกให้ผลเหมือนกับคนไม่เคยป่วย นะฮะเหมือนกับคนไม่เคยป่วย เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยจากที่ต้นเป็นโรคทั้งหมด ทุกต้นเนี่ยดูสภาพของต้นเนี่ย นะฮะใช้ระบบโปรพลัสเข้ามาแก้ ให้ ก็เมื่อฟื้นก็ทำดอกให้ มันก็ สมบูรณ์ขึ้นนะฮะเนี่ยดูจากร่องรอยเนี่ยเหมือนการผ่านการศึกสงครามมาทั้งนั้น เนี่ยดูสภาพของต้นเนี่ย มีแต่แผลปริ ร้าว นะครับเนี่ย ทั้งหมดเลย ดูมีแต่ร่องรอยของแผล นะฮะแต่ตอนปีนี้ดอกมา เต็มไปหมด นี่นะครับโปรพลัส แก้โรคได้ทำดอกได้นะฮะระบบสำเร็จโปรพลัส นะ